แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออก ก็ภาวนาไปด้วยคำว่าภาวนาเนี่ย ให้ภาวนาตามอัธยาศัยแต่ส่วนใหญ่เขาแนะนำให้ภาวนาว่าพุทโธ ถ้าเริ่มใหม่ๆถ้าให้ภาวนาว่าพุทโธคือใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ เออคำภาวนานี่ไม่บังคับนะใครชอบใจอย่างไหนว่าอย่างนั้นตามชอบใจ ถ้าเวลาที่เราป่วย เวลานั้นบังเอิญมันเป็นอาการตายเข้ามาถึงพอดีแต่ยังไม่ตาย ขณะที่ป่วยเกิดไม่ไว้ไม่วางไว้ใจไม่ไว้ใจตัวเอง นึกว่าให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธได้บ้าง ประเดี๋ยวหนึ่งก็หายไป ต่อไปต่อไปเมื่ออารมณ์สบายขึ้นนึกให้ใจเข้านึกว่าพุทให้ใจออกนึกว่าโธ ประเดี๋ยวหนึ่งก็หายไป เพียงแค่เท่านี้ ถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาก็ได้เป็นนางฟ้าก็ได้